ไปครับ ปลาติด ขับได้ปะ ตกฝั่งนี้ไปกินฝั่งนู้น จ้า แป๊บนึงจ้า วันนี้เราก็มา โอ้ <laughs> ตากล้องยังหงายท้อง รอด้วย รอด้วย โห กินคาชุดนอนเลย ครับ ไปครับ ปลาอะไรวะนินจา บิ๊กหวายปะ ฮะ บิ๊กหวายหรืออะไร เล่นไปก่อน ให้มันแย่เบ็ดคันเล็ก เห็นตัวยัง
เห็นขึ้น ไม่เห็นตัวมัน เห็นหัว
ยังอยู่วะ โอ้โห โอ้โห เบ็ดเดี่ยว เอา ไม่เป็นไร เบ็ดเดี่ยวไม่เป็นไรหรอก ไม่ติดอวนหรอก นี่ครับ กินคาชุดนอนเลยครับ <laughs> ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้น สายเฝือเหล็กว่ะ
ดีนะเป็นสายดีดอะพี่
ดีดไง พี
ขึ้นแล้ว เลย
ไหนนะ
เนี่ยตัว
ช้อนได้ด้วยช่องนะ
จับหางได้มั้ง ปลาอะไรอะ ใหญ่ปะ
ปลาสวิงก็ปล่อยสาย โอ้ สะบัด
กินอาหารเม็ดเขาแล้ว
ขึ้นยัง
นี่ไง เฮ้ย อะไรวะ บิ๊กหวายเหรอ ยัง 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 ลงมาอีกแล้ว สวายที่โพ
สวาย
หมดแรงแล้ว ขนอะ <laughs> ใหญ่ปะ 2 โลได้ มันดื้อ สวายมันแรง แรงก็จะโพ
อย่าเพิ่งง้างนั้น
อื้อหือ โดน คันตั้งๆ ไว้ เนี่ย เดี๋ยวมันดึงตรงๆ เดี๋ยวมันหลุด เอาแล้ว ยอมแล้ว เบ็ดก็สูสีเลยอะ มาแล้ว สวยงาม มาแล้ว ยอด อุ้ย สวยงามว่ะ ไซส์กำลังดีเลยนะ บิ๊กหวายแม่น้ำน้อย
โอ้โห หลุดพอดี
ไง เออ เบ็ดหลุดพอดีเลย
เกือบไปแล้ว
สวยงาม 2 โล โต๊ะ กินคาชุดนอนเลยอะ <laughs> กินอาหารเม็ดเนี่ย
อันนี้
อื้อหือ